เดินท่อรดน้ำแบบก้างปลา แบบก้างปลาในสวนนะครับ ประหยัดเวลาและพลังงาน ก็จะเดินในรูปแบบนี้ครับ ขุดร่องนะ เวลาเขาเปิดก๊อกวาล์วเดียวปุ๊บ วาล์วเดียว น้ำก็จะไหลลักษณะนี้เป็นก้างปลานะฮะ ไม่ต้องเอาไปใส่โคนต้นไม้นะ ที่มันจะรากมันจะนั่น เป็นรดข้างๆ ฮะ แล้วก็ทำร่องไว้ ก็จะกักเก็บน้ำได้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ พอเต็ม น้ำเต็มแล้วก็ปิด ลักษณะก้างปลาฮะ ออกมาก้างนี้ติดสองวาล์ว น้ำก็จะไหลเต็มนองร่องแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ต้องขุดร่องอีกฮะ หลาย อ้าว ต้นนี้มันก็จะไหลลงร่องฮะ ตัวนี้ อ้าว ต้นไม้ยังไม่มาสิงสถิตอยู่ก็ปิดไว้ก่อน วาล์วนี้ไม่ต้องการ โอเค วาล์วนี้ไม่ต้องการปิดไว้ ยังไม่มีต้นไม้มาสิงสถิตเนาะ เอา ตัวนี้ใส่สี่หุนสามารถที่จะย้ายตำแหน่งได้ครับ บริเวณในที่ปลูกต้นมะพร้าวแล้วเนี่ย ก็สามารถย้ายตำแหน่งได้ เพราะสี่หุนมันเป็นแบบหนาแล้วมันจะโค้งได้ คดงอได้ ตัวนี้ไม่ต้องการนะ ปิดไว้ ตัวนี้มันก็จะไหลต้นกล้วย ต้นมะพร้าว มันก็จะไหลเต็มร่องนะ เราต้องทำร่องไว้นะ ตัวนี้ กำลังน้ำไม่ถึง กำลังน้ำไม่ถึง เราก็ต้องคอยดูแล คอยเช็คดูว่า ทางนู้นถ้ามันเต็มแล้วเราก็ปิด แล้วทางนี้มันก็จะไหลนะฮะ กำลังส่งอาจจะไม่พอ เพราะว่ามันต่อก้างปลาประมาณ 30 ต้นนะครับ แถวนี้ 30 กว่าต้นครับ ตัวนี้ก็ทำร่องยังไม่เสร็จนะฮะ พอดีท่อสี่หุนหมด แล้วก็ต้องวิ่งไปซื้ออีก สัก 50-60 70 ท่อนน่าจะได้ นี่ก็ทำร่องเสร็จแล้วครับ ร่องเสร็จแล้วตอนนี้ แล้วก็เนี่ย ก็เดินท่อยังอีก ล็อกนี้ยังไม่ได้ขุดร่องเลยครับ แล้วก็ท่อก็ยังไม่เสร็จ เดินท่อยาวไว้ เหลือแต่ซอยก้างปลาครับ พืชที่ปลูกไว้ก็จะอุดมสมบูรณ์ เออ นางหดแถวนั้นละก่อนนาง เราค่อยสิไปแล่นไปซื้อท่อ เออ หดเส้นนั้นก่อน เพราะเส้นนี้ค่อยสิต่อสายแบบแนวตั้ง มันสายมันสิหัก ต้องต่อแนวนอน มันยังสิไปตามสาย มันยังบ่ได้ตั้งอย่างยาก เฮ็ดแบบง่ายๆ มันถาวรเนาะ เออ หดแถวนั้นแหละ สายเถอะ ตัวนั้นเถิงใส่กับนั้น โอ้ มะละกอนำแม่หั่นน่ะ ป๊า แต่ละลูกเนี่ยมันสุกเบิดแล้วนะนี่ฮะ เรากินบ่ทันนะ เอาพวกเจีย พวกหนูกินเบิดนั่นนี่ หน่วยนี้จนสิเน่าเบิดแล้วหั่นนะ โอ้โห มะละกอจนสิเน่าหมดแล้วเนี่ยฮะ มันคือสุกเร็วนะฮะน่ะ เออ นี่นะมีเราปลูกไว้ ต้นนี้ ทางพุ้นกัน ป๊าด แมงหยังกินเบิด มีแต่แนวเจาะ มันสุกจนกินบ่ทันเนี่ย น้าน้องเราก็บ่เก็บไปเนาะ นี่ ตัวนี้ก็สุกฮะ เออ หดเส้นนี้ก่อนเด้อนาง เบิ่งเดี๋ยวจะมาเกี่ยวต้นไม้ ซ้ำข่อยขุดร่องเดินท่อทางนี้แล้ว มันท่อเบิด อัน ต้องไปซื้อวัสดุอีกก่อน หาตัวนี้ก็เจาะอีกนี่ ป๊าด มันดกมันกินบ่ทันแล้วบัดนี้ เดินท่อแบบก้างปลาฮะ เราก็ต้องเคยเดินตรวจดู เราจะใช้เวลากี่นาทีที่จะปล่อยน้ำให้มันเต็มร่อง ให้มันชุ่มชื้นในรากของต้นไม้ อย่างต้นนี้โอเค เยอะแล้ว เราก็สามารถปิดวาล์วได้ ปิดวาล์วปุ๊บนี่ กำลังน้ำมันก็จะส่งไปตัวที่มันไม่ถึงฮะ ที่กำลังไม่ถึง ตัวนี้ ตัวนี้วาล์วเต็มแล้ว แล้วก็มันน้ำเต็มแล้ว เราก็ปิดไว้ ตัวนี้ก็เต็มแล้วก็ปิดไว้ กำลังน้ำมันก็จะส่งไปเรื่อยๆ เพียงแต่เราคอยเดินดูแลเฉยๆ ไม่ต้องลากสายยางไปเกี่ยวต้นไม้นะครับ นะ ตัวนี้ก็ร่องใหญ่หน่อย ก็ใช้เวลานิดนึง มันจะสามารถเคลื่อนได้ครับ สี่หุนไม่มีหักครับ หนา 8.5 แหม อย่างหนาอย่างดีเลยครับ ทำให้ดี ครั้งเดียวจบเลย ไม่ต้องแก้ไขอีก ตัวนี้ก็คอยเดินตรวจดูนะ พอมันเต็มร่อง สามารถพืชเลี้ยงได้ทั้งวันทั้งคืน กินน้ำทั้งวันก็ปิดไว้ฮะ กำลังน้ำก็จะส่งมาทางนี้ฮะ เพราะเราทำร่องไว้ ตรงนี้มันก็จะค่อยๆ ไหลซึมไป ทางนี้ยังเดินท่อไม่เสร็จ เพียงแต่เราคอยเดินตรวจตาดู คอยปิดวาล์วน้ำตัวที่มันเต็ม ตัวนี้ก็ยังไม่เดินครับ พอดีสี่หุนหมด เดี๋ยวต้องวิ่งไปหาสี่หุน น้ำมันก็จะชุ่มชื่น เมื่อวานรดไว้ทั้ง เมื่อวานมันก็ยังเยอะอยู่เลย อันนี้ก็ยังชุ่มชื่นอยู่ รับรองว่าอุดมสมบูรณ์ฮะ แล้วก็ง่ายครับ ประหยัดพลังงาน ประหยัดเวลา คอยเพียงเดินตรวจตราดู เนี่ยลักษณะเดินท่อก้างปลานะครับ ไอเดียของน้าเมย์ โอเค สุดยอดครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ